เออใช่
มาว่าเรา ชีเอ้ย เอ้ย
เดี๋ยวหาที่ ข้างๆก่อน
เอ้ย
ไม่ดิ้น
ที่ข้างๆก่อนนะจ๊ะ
ข้างหน้ามีปั๊มไง
ปั๊มเว้ยปั๊มข้างหน้า
เอออ่าโอเค
จอดให้มัน
ปตทปตทลูกปตท เดี๋ยวฉันจะหัวทิ่มไปแทน เอ้ย อุ้ยทำไม
นี่มีปั๊มใกล้ๆไว้
ขนดำ อ๋อมันขนน้ำตาลเข้มเหมือนเหมือนไอเดล
เอ๊ะออกมาเลย
เอ
เฮ้ยมันข้ามเลขออกมาด้วยเปล่าวะ
อ คาเฟ่ จะห่วงคาเฟ่
คลอดเมื่อ สิบเอ็ดโมงสี่สิบ
สี่สิบเอ็ดเว้ยเอ้ย
อ่ะจดไว้หมดเลยทุกเลขเลยอะไรก็แล้วแต่
สิบเอ็ดสามสิบแปด
ทุกเลขเลย
สิบเอ็ดสามแปดลูก
อทรถไม่ต้องจดจำได้
แล้ว ตัวแบบมีขนออกมาป่ะ
มีสิ
มี
นี่ดิ หมามีขนแล้วออกมาไม่มีขนได้ไงมันก็
ฟ้า ไม่ใช่แมวปีศาจบ้านนี้นะ มันพยายามที่จะมาช่วยเลียนะ
กูแกะไอ้นี่ตั้งนานแล้วแกะไม่ออกว่ะ
โอ้ย
เอ้
แกไงแหม่มกลัวหกเนี่ย
ย
เดี๋ยวแป๊บหนึ่ง
เดี๋ยวลงขยะแล้ว
ชี้ไม่เอาชี้เดี๋ยว
มือเฮียอะไร
เดี๋ยวทับเขา